มันแข็งแล้วอ่ะ
ไม่เยอะนะ
น้ำ
ลูกโบลิ่งอ้าวไม่ใช่
นี่คือ ลูกตาล หรือลูกโหนด ฮะ อ่า มันก็ใช่ทั้งสองนั่นแหละ <laughs> ลูกโหนด ลูกตาล จริงๆก็จะทำแกงหนึ่งสองสามครับ เฮ้ย แม่โยนมุกนี้เงียบอย่างกับเป่าสากเลยโอ้ย จริงๆมันแกงแกงเลียงได้ครับนะแกงเลียงกะทิเนี่ยปาดอย่างนี้ครับนะ มาดูครับว่าจะนำไปแกงเลียงได้ไหมนะถ้ามันห่อนนะ
ตัวก้มออก
นี่เจาะเจาะ อ่าด้านบนนี่ออกนะช่วงหัวมันมันกลมนะก็บอกมาอย่างนี้นะ นะครับ เนี่ยเจาะ เจาะออกนะกลมนะครับ แกงเลียงครับแกงเลียงใส่กะทินะอาจจะใส่ผักอย่างอื่นได้
แกงไม่ได้ใช่ไหม
นะแล้วก็ปาดอย่างนี้ครับนะปาดปาดแต่โห ไม่เสียดายครับ มัน
อ่ะโอเค
จักจัก อะไร มีมีเยื่อโอ้ยมันจะแก่แล้วครับนะอ่ะมาลองอีกลูกลองอีกลูก แต่ดูแล้วถ้าจะไม่ไหว ฮะ แถวบ้านเรียกว่าแก่เกินแกงโอ้ย
ได้
นะจริงๆมันแกงเลียงได้นะครับแกงเลียงกะทินะ
จากนั้นก็เชื่อนกรอบกลางนั่นไหมนะ
ถ้ามันห่อนนะ แต่ไม่เป็นไร
ลูกที่มันยังไม่เข้าเมือง
มันแก่เกินแกงก็ไม่เป็นไร แต่มันไม่แก่เกินกินโอ้ย ชัดเลยครับเมื่อมันแก่ไปซะแล้วนะแกงเลียงไม่ได้แล้วครับนะ
ไม่เออนะ
เจาะ นี่ เจาะเอาเยื่อมันออกมาเนี่ยครับนะ แล้วก็หวับก็ง่ายนี่ นะฮะชอบใจครับ ที่ที่เห็นแพ็คขายตามท้องตลาดตามปั๊มน้ำมันเนี่ยอย่างนี้เลยครับ นะต้องนั่งแกะกันอย่างนี้ครับนะ คนที่ทำมาขายนะ
จำ
แต่
เจอทำจ้างก็
ที่เขาทำอาชีพนะบางทีก็อาจจะมีเครื่องแกะนะที่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไปได้มาครับ จากพี่น้องแถว เมืองนครครับ
ก็มี
บ้านผมไม่มีหรอกครับบ้านผมมันเป็นเขานะไม่มีครับไม่มีต้นตาลต้นโหนดนะ ได้มาครับจริงๆแกงเลียงได้นะครับ อ่ะแต่ต้องลูกอ่อนนะอ่อนกว่านี้ครับต้องอ่อนกว่านี้
โนดเก้า โนดเก้าโนดขวด
คือมันไม่เข้าเยื่อแบบนี้ดีนะนะ จัดไปครับแกงเลียงได้นะถ้าใครมีลูกอ่อนๆนะ
เราซึ่งไม่มีไม่มีตอน
นี่
ตอนโนดเลยกินลูกตาล
แต่ไม่เป็นไร แก่เกินแกง
แบบนี้
แต่ว่าไม่แก่เกินกิน ที่ที่เราเห็นเขาขายนะบางทีมันอาจจะ
เลือดจะกัด
แก่กว่านี้สักนิดหนึ่งนะฮะ แต่เชื่อไหม ขนาดนี้แหละ ขนาดน่ากินพอดีเลยครับผมโอ้ย โอเคครับ อย่าลืมนะครับมันแกงเลียงได้นะถ้าลูกอ่อนๆนะโอเคครับ เจาะตาล
โอเค
แต่กินโหนดโอ้ สุดยอด